โอเค
อันนี้เดี๋ยววิใช้เลย อันนี้
อร่อยมากเลยนะคะ ดูนะจ๊ะ จั่ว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 ค่ะ
โอ้ honey happy now.
หน่อยใส่สาดอัน นี่กระดาษ
ก็บรรยากาศเต็ม
สาดนี้ไปซื้อมาใหม่บ่คะเนี่ย
แม่
แมนค่ะ น้องโบหิวยัง
เออหนูมีอันนี้อยู่
ของใหม่ นำเสนอมา
ภูมิใจเสนอนะคะ ภูมิใจเสนอ
ฮันนี่สิโดนหยิบเลยจ้ะค่ะเด้อ
โอ้ย โบ ปล่อยไปอีกตัวเดย
อีตัวนี้เดี๋ยวหัวใจวาย
เออ
ตัวนี้จะไปหาน้องดิว
เดี๋ยว ที่รักอยู่นี่ โอ้ยดูดูดิวดิวทำหน้าดิวดิวทำหน้า <laughs> เวลเล่
ดิวบอกให้กินก่อนนะ
เออ
หานี่หานี่หานี่
โอ้ยแสบๆนะคะ น้ำลายแตกน้ำลายเฮียนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เซตน้ำหมากคนเด้อจ้ะ
สีสี
สีเป็นตาแสบนะคะ เออเนาะ หิวเลยใช่ไหมพี่ <laughs> สามีกินไหมปลาร้ากินตำไทยไหม
กินได้หมดเลย
ไม่ตำไทยไหมให้เขาตำไทยตำไทยนะ ตำไทยสามีเพิ่นเด้อค่ะค่ะ
อย่าอย่ากินหอยสาววึงยามมื้อเช้าเด้อ
<laughs>
โอ้ย
อย่าคิดถึงสาวบึงตอนเช้า มันจะไปถึงเช้าป่ะเย็นนี้เอาให้รอดก่อนเถอะ <laughs> ใช่ไหมพี่ย่า ไม่ต้องคิดถึงตอนเช้าเราเอาเย็นนี้เอาให้รอดก่อนใช่ไหม นะคะ พี่น้องจั่ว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 นะคะ
ว่าแม่หยุมหอยแครงไหมแม่
อย่าเพิ่งใส่ได้อย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะว่าถ้าตำใส่นั่นก็คือตำไม่ต้องใส่ไอ้นั่นน่ะดาตำต่างหากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวมันสิเข้าที่แล้วเนาะมันสิเซ็งเข้าที่แล้วนะคะ
ไปอยากกินก็หยิบกิน
เดี๋ยวขอจกได้บ่คะมีสอนบ่ค่ะ มีสอนบ่ค่ะ สิใส่มือเลยเหรอคะ โอ้ยตายละ
มันบ่ฟิน
อันนายแม่รู้นี่ว่าเราใช้มืออย่างนี้จะคิดยังไงเนี่ย ดา มึงไม่ได้ใส่น้ำตาลให้กูแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
น้ำตาลบ่ได้
นานว่าแล้วค่ะ อ่ะตามมา
เดี๋ยวแดนขึ้นไปเอา
ไปค่ะ ไปค่ะ เทสัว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 อ้าลงมา มันก็เทยั่วยั่วมันก็บ่เอาอันหันโคกมาหาอัน สาวแหงเลย
พวกนี้บ่นำเสนอ
นั่งมาโคกนี่บ่นำเสนอนะคะบ่ได้นะคะนั่งมาบ่ได้นะคะ ขาน้ำตาล
การน้ำตาล
โอเค
มายั่วจังค่อยมายั่วใหม่
ไปไปกิน กินกินกันค่ะ